สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่อาณาจักรสมาร์ทโฟน Oppo นี่วันนี้พวกเรามาทำอะไรกัน
อ่ามารอไอซ์เหรอคะ
เปล่าเขาบอกว่ามาซื้อ Oppo อ่า
อ่ะไม่ใช่ อ่า เยอะขนาดนี้เลยทีเดียวนะคะ วันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเรามาพร้อมกับ
ฮะ
Oppo รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะที่กำลังเป็นกระแสอยู่เลยนะคะ
ครับผม
และตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าใกล้ถึงช่วงที่ทุกท่านรอคอยค่ะ
ใช่ฮะ
โอ้โห เยอะมาก
เยอะมากอย่างที่เราสัญญากันไว้นะครับว่าวันนี้ใครที่ซื้อ
ค่ะ
อาร์ ไนน์ เอส Plus ของเรานะฮะแล้วก็ อาร์ ไนน์ เอส เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คุณมีสิทธิ์ลุ้นนะฮะถ่ายภาพกับเป๊กผลิตโชคของเรา
ใช่ค่ะ
ห้าคนผู้โชคดีนะฮะตอนนี้อยู่ด้านหลังของเราแล้ว
ถูกต้องค่ะเขาจะได้เข้ามาใกล้ชิดกันด้านบนนี้เลย
แล้วก็มี ใช่แล้วถูกต้องนะฮะแล้ววันนี้ครับอย่างที่ทุกคนรอคอยนะฮะว่าวันนี้พี่เป๊กของเราก็จะมามินิคอนเสิร์ตนะครับที่เวทีของ
ค่ะ
Oppo ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
อ่ะ วันนี้นะคะใครที่บอกว่าอยู่ตรงนี้แล้วนะคะกำลังรอผลิต ได้เลยค่ะ
อยากเจอเป๊กหรือยัง เขา เขาบอกว่าที่หนึ่งเรื่องเซลฟี่ต้อง Oppo แต่ถ้าเกิดพูดถึงหน้ากากจิงโจ้ต้อง
ใช่แล้ว
เยี่ยมมาก
สุดยอดนะคะ
ที่หนึ่ง เรื่องเซลฟี่ พูดถึงจิงโจ้ต้อง
โอ้
เก่งมาก
ย น่าที่สุดเลยนะคะ อีกสักครู่หนึงเท่านั้นค่ะท่านจะได้พบอย่างแน่นอนนะคะและต้องฝากไว้ด้วยค่ะหากท่านไหนนะคะที่ซื้อมือถือสมาร์ทโฟนของเรากับ อาร์ ไน เอส และ อาร์ ไน เอส Plus นะคะหรือว่ารุ่นอื่นๆคุณมีสิทธิ์ที่จะได้ร่วมลุ้นมือถือสมาร์ทโฟนนะคะรางวัลใหญ่ของเราค่ะกับ
ใช่
อาร์ ไน เอสหนึ่งเครื่องทันที
ฮะ มาที่บูธ Oppo นะฮะมีใบเสร็จเท่านั้นนะฮะซื้อเท่าไหร่ก็ได้
ค่ะ ถูกค่ะ
ไปเล่นเกมลุ้นกันได้เลยเราแจก เอ ห้าเจ็ด นะฮะ อาร์ ไนน์ เอส นะฮะ
ใช่แล
แจกกั้นฟรีๆไปเลย
ว ถูกต้องนะคะ
ครับผมอ่ะตอนนี้เชื่อว่าทุกท่านน่าจะพร้อมแล้วนะฮะเป๊กของเราก็พร้อมแล้วนะครับขอเสียงดังๆให้กับเป๊กผลิตโชค
นี่ถึงเวลาหรือยัง ถ้าหากจะขอพูดกันในใจ ให้เธอฟัง ถ้าหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าพร้อมหรือยัง เพราะฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้วเป็น
One,
Two, three, บรรยากาศคืนนี้ มีเพียงแต่เราแค่สองคนตามลำพังโอ้โห โอกาสอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะได้มีอีกเมื่อไหร เฮ้เฮ้เฮ้ เธออาจจะขอพูดกันใจให้เธอได้ฟัง เธออาจจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่า แต่ก็เป็นใจที่พูดไป ถึงเวลา เธออาจจะขอพูดความในใจ ให้เธอได้ฟังเธออาจจะพูดว่าฉันรักเธอ พูดไปยัง เธออาจจะฉันไว้ใจที่ พูดไป ถึงเวลา ไป ที่อยากบอกนั้นมันอยู่ที่ใจ เธออาจจะคิดแล้ว จึงแบบที่ฉันนั้นเคย นี้ Yeah, yeah, yeah. ที่เราแค่สองคน โอ้โห โอกาสอย่างนี้ไม่รู้จะมีอีกเมื่อไหร ดังๆได้ไหม เธออาจจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่า แต่ก็ฉันตั้งใจที่ พูดไป เธอหากจะขอพูดข้างในใจเฮ้ย เธอบอกพูดเรื่อง เกิดกับที่ฉันมั่นใจที่พูดไป ที่คนแล้ว เธอหากจะขอพูดข้างในใจไป เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอก็พูด ที่คนแล้วโอเค โอ้โอ้โอ้ yeah yeah ลองได้หรือเปล่า ฉันไม่ใช่ไม่รู้ แต่คำที่ฉัน เออฉันไม่ใช่ไม่รู้ ก็บอกไป ทำอะไรดีๆทำอะไรดีไม่เคยยอมไปให้ใคร ให้เธอคนเดียวให้คนคนเดียวก็พอแล้วที่ฉันชอบมาพูดบ่อยๆฉันไม่ได้มาพูดบ่อยๆจะจริงไม่จริงก็ไม่ต้องเสียไปโดนฉันไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแค่ลองเธอให้เธอดูแต่อย่าเพิ่งนะ บอกว่ารักบอกแค่รักบอกฉันแค่ไม่มาเธออยากให้รออยากให้เธอให้เธอได้ถูกใจ บอกว่ารักบอกแค่รักบอกฉันแค่มาเองด้วยใจ ฉันรู้เธอดีไม่ได้ละมา ให้ฉันพูดซ้ำจะให้ฉันพูดซ้ำก็ยังเป็นจริงทุกคำ ฉันก็ไม่ได้เพ้อฉันก็ไม่ได้ฝันที่บอกไป ไม่ได้บอกฉันคงไม่ได้อยู่อย่าง ที่ฉันชอบมาพูดบ่อยๆฉันไม่ได้พูดบ่อยๆจะจริงไม่จริงก็ไม่ต้องเสียบอกฉันไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแค่ลองเธอ บอกว่า อยากให้รออยากให้ซึ้งให้เธอได้ถูกใจ บอกรัก บอกฉันแค่มาเองด้วยใจ ฉันรู้เธอดีไม่ได้ แน่นอน รักไหม ที่ฉันชอบมาพูดบ่อยๆฉันไม่ได้มาพูดหลอกๆจริงไม่จริงก็ไม่ต้องสาบานบอกฉันไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแค่เธอจริง บอกว่ารักก็แค่รักก็ฉันแค่ละไมเธออยากให้เพราะอยากให้ซึ้งให้เธอได้จุใจ บอกว่ารักก็แค่รักก็ฉันแค่มาเองด้วยใจ ฉันดูจะดีไม่ได้ละมาแน่นอน บอกว่ารักก็แค่รักก็ฉันแค่ละไมเธออยากให้เพราะอยากให้ซึ้งให้เธอได้จุใจ บอกว่ารักก็แค่รักก็ฉันแค่มาเองด้วยใจ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ คิดถึงไหม แค่ไหน เสียงก็โอเค เก่งมากเลยทำการบ้านด้วย สงสัยว่าเราจะต้องมีการบ้านอันใหม่ให้ทุกคนแล้วนะครับ ให้ตอนนี้เดี๋ยวเอาตอนเย็นเลย สวัสดีครับทุกคนนะครับเป๊ก ผลิตโชคนะครับวันนี้ก็รู้สึกเอ่อ รู้สึกว่ากลับด้านนะ เหนียงเหนืองอะไรไม่มีแล้วตอนนี้ อาถ่ายรูปเลย วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้มาร่วมงานกับ Oppo อีกครั้งหนึงนะครับก็เป๊กกับ Oppo ก็เหมือนจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับก็ตั้งแต่ The Mask Singer นะครับ ก็ คอย support ตลอดเวลาเลยนะครับก็รู้สึกยินดีที่จะได้มาร้องเพลงกับ Oppo อีกครั้งหนึ่งทุกคนก็ happy ใช่ไหม โทรศัพท์ใช้ดีไหมดีเนาะเซลฟี่ดีไหม อืม yeah <laughs> ซ้อมขายของ
ไปอยู่เอ่อไปทำงานญี่ปุ่นมานะครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนทีว่าเอ่ออาจจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เป็นโรคอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะติดภาษาสำเนียงญี่ปุ่นมานะครับ ก็ผมก็ผมชอบแต่ผมชอบประเทศไทยมากครับ คนไทยน่ารักครับ เอ่อ ผลิตน่ารักไหมครับ น่ารักไหมล่ะ ไม่ได้ยินคำเลี่ยนๆมาสิบวันวันนี้ถูกดูไหมครับ เหงาไหมสิบวัน อันนี้ก็เหงาเหมือนกันนะ หรือว่าไม่จริงไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยทำแต่งาน จริงๆ ไม่เชื่อทุกคนก็ดูใน Live สิ วันนี้มีกำเนิดเรือนใหม่ๆขึ้นมาด้วยเหรอ เรือนผีอะไรเนี่ย เรือนผีหนีตามผี โอเค ก็ มา วันนี้เราก็มาเป็นครอบครัว Oppo ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันดังๆหน่อยดีไหม เอาให้ลูกค้าเขาแบบอยู่นี่เลย ดีไหม ไปทำงาน สุดท้ายใจก็เลย ยอม พักใจเอาไว้ไม่รักใจใคร ยังซ่อนใจไม่เสร็จเลยสักทีไม่รู้เธอจะหาวิธีไหมอยากรู้ไม่รู้เธอเข้าใจฉันบ้างไหม ฉันไหมที่ฉันเป็นแบบนี้อย่างนี้ จะรู้ความสุข ยังไม่ใช่ที่จะรักที่จะรัก มันยังลบยังไม่เหมือนกันยังไม่พร้อมจะพบใคร จะจะมีใจ รอได้ไหม อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเป็น จะรอฉันได้หรือเปล่า มีขนมมาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ ขออนุญาตโอนนะครับ เธออยู่เสมอ เจ็บไหม ก็ทำให้ก็ยุ่งกับฉันได้ จะเชื่อนะ จะหัวความโสด ยังไม่ใช่ที่จะรักที่จะรักรัก มันยังไม่พอ ที่จะขอ ยังไม่พร้อมจะขอใคร เธอจะมีใจ เราไม่มา อยู่ไม่นาน ใจที่ความรัก จะรอฉัน ใจจริงๆอยากจะรักคงไม่นานเท่าไรแล้วนะที่ฉันจะกลับมารักใคร เธอรอได้ไหม พรุ่งนี้ ยังไม่ใช่ที่ ที่จะรักรักกัน ยังไม่พอที่จะขอที่จะขอ ไม่พร้อมจะขอใคร จะมีใจ ความรัก เย้ ขนมเล็กน้อยนะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ แบ่งๆกันนะครับ โดน มันจะโดนหัวนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ โดนหัวนะ โอเค วันนี้นะครับก็ ขอบคุณ OPPO มากๆนะครับที่ ให้เราได้มาเจอกันในวันนี้นะครับ หวังว่าภายภาคหน้าเราคงจะได้ร่วมงานกันอีกนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มา support เป๊กนะครับเดี๋ยวจะมีอีกสองงานถ้าเกิดใครไม่ติดอะไร ไปอ่ะไป ไปไหม ใครจะไปถึงก่อนกันเนี่ย มีคนจองที่ให้เราใช่ไหม ก็ ตาม สคริปต์นะครับเพลงนี้ต้องร้องทุกครั้งนะครับ เพลงภาษาอังกฤษ นะครับ ผมครับ คำที่เราบอกรักกันมากมาย นั้นไม่สำคัญ จะมันคงจะ รักกันจนกว่า ฟ้าดินมาลาย เป็นโอ๊ยเจ็บคอ ทำให้ชวนฝัน เติมรักกันเกินไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรช่วยหน่อยได้ไหมครับ แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางไม่ได้ อาจจะต้องจะพูด เรื่องราวมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป Let's go. Hey! Oh, yeah. อยากขอบ้าง Yeah. Oh, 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 baby. คุณจะรักกันคนไม่เคยลืมแตกต่างจึงจะหัวใจ คำที่ดีที่ซึ้งฉันเป็นไป ก็ส่งไปให้กัน เพียงแค่คำว่า เธอมีฉันไป เธอรักกันหรือเปล่า มีท่าหรือเปล่าต่อจากวันนี้มีท่าหน่อยสิเธออีกนานไหม และจะไม่ไม่งั้นคิดให้นะไม่มีใครรู้ว่าเราจะจบ หัวไหล วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงาม ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจที่เต็มใจให้กัน ไป เอานะ